สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับครูแหม่มอีกแล้วนะคะ ค่ะในสัปดาห์นี้เรายังอยู่ในเรียนรู้ในหน่วยฤดูฝนกันอยู่นะคะ เมื่อวานนี้เด็กๆทำใบงานได้หรือเปล่าเอ่ย แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยววันนี้คุณครูจะแนะนำในการทำใบงานในหน้าต่อไปเลยนะคะ ค่ะ ใบงานในหน้านี้นะคะ ในคำสั่งเขาให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพค่ะ พอเด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่เหมือนกันแล้วนะคะ เด็กๆก็ระบายสีได้เลยค่ะ ระบายสีให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆเลยนะคะ ค่ะ ในใบงานใบนี้นะคะ ในภาพมีภาพอะไรบ้างเอ่ย เดี๋ยวคุณครูจะแนะนำให้เด็กๆอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ภาพแรกค่ะ ก้อนเมฆ ร่ม เสื้อกันฝน รองเท้าบูท ค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะว่าแต่ละภาพนะคะจะเป็น ของใช้แล้วก็อุปกรณ์ในการใช้กันฝนนั่นเองค่ะ อย่างเช่นร่มนะคะ เมื่อเด็กๆจำเป็นที่จะต้องออกไปข้างนอก เด็กๆก็ควรจะมีร่มติดไปด้วย หรือ ไม่อย่างนั้นก็คือควรจะสวมเสื้อกันฝนไปเลยนะคะ แล้วก็รองเท้าบูทเพื่อที่จะเราเนี่ยจะไม่ได้ย่ำน้ำฝนนะคะ ที่บางทีเราก็ไม่รู้ว่ามันจะสะอาดหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นร่มเสื้อกันฝนและรองเท้าบูทเป็นอุปกรณ์ของใช้ที่ใช้ในฤดูฝนนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะว่า ภาพไหนที่มันเหมือนกันทั้งข้างหน้าและข้างหลังนะคะ ภาพแรกค่ะก้อนเมฆ เด็กๆเขาใช้ดินสอจิ้ม รูปก้อนเมฆนะคะ แล้วก็โยงเส้นมาเลยค่ะมาหารูปก้อนเมฆที่เหมือนกัน เสร็จแล้ว ต่อไปค่ะร่มค่ะ ค่ะ เด็กๆก็โยงเส้นมาหาที่รูปภาพร่มเหมือนกัน ค่ะ ต่อไปค่ะเสื้อกันฝน นะคะ เด็กๆก็โยงไปหาเสื้อกันฝนที่เหมือนกัน และสุดท้ายค่ะ รองเท้าบูทนะคะ เด็กก็โยงเส้นรองเท้าบูทไปหารองเท้าบูทเหมือนกันเลย ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมระบายสีให้สวยงามเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบงานในหน้าต่อไปเลยนะคะ นี่ ค่ะ ใบงานในหน้านี้นะคะ เป็นทั้งโทษและประโยชน์ในฤดูฝนนั่นเองนะคะ ฝนนอกจากมีประโยชน์แล้ว มันก็ให้โทษกับเราด้วยนะคะ เด็กๆมาดูภาพแรกเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ เป็นรูปชาวนากำลังปลูกข้าว อันนี้คือประโยชน์นะคะ เพราะว่าฝน ทำให้ชาวนาได้มีน้ำปลูกข้าวค่ะ ต่อไปค่ะ ภาพที่2เป็นภาพน้ำท่วม เห็นไหมคะ หลังคาบ้านอยู่นี่ น้ำท่วมมิดหลังคาบ้านเลย แสดงว่าภาพนี้เป็นโทษค่ะ โทษจากการเกิด ฝนที่ฝนตกมามีจำนวนมากเกินไป ทำให้ทำไมคะ เกิดน้ำท่วมนั่นเองค่ะ ภาพต่อมาค่ะ ภาพนี้เป็นภาพเด็กนอนไม่สบาย เพราะอะไรคะ เพราะว่าออกนอกบ้านไปโดนฝนมา แล้วไม่ได้สวมเสื้อกันฝน หรืออาจจะไม่ได้กางร่มออกไปข้างนอก ก็เลยโดนละอองฝนทำให้ไม่สบาย เพราะฉะนั้นภาพนี้ก็เป็นโทษนะคะของฝนค่ะ ภาพสุดท้ายนะคะ เมื่อมีฝนตกลงมานะคะ ก็คือมันก็จะไปที่แหล่งน้ำต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นแหล่งน้ำต่างๆ ก็เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำต่างๆเหมือนกัน เช่นปลานั่นเอง เพราะฉะนั้นภาพนี้เป็นประโยชน์ค่ะ เด็กๆคะ เมื่อเด็กๆฟังคุณครูอธิบายแล้วเข้าใจไหมคะว่าอันไหนเป็นโทษและอันไหนเป็นประโยชน์ค่ะ ทีนี้เรามาดูในคำสั่งเขาให้ทำอะไรนะคะ ค่ะ ในคำสั่งเขาให้เด็กๆเนี่ยกากบาทนะคะ ภาพที่ทำไมคะ เป็นโทษค่ะ เด็กๆก็ระบายก็กากบาทภาพที่เป็นโทษของการเกิดฝน และขีดถูกภาพที่เป็นประโยชน์ของฝนค่ะ ก็คือประโยชน์ก็จะมีภาพชาวนาปลูกข้าวกับเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ ส่วนโทษก็คือจะทำให้น้ำท่วม แล้วก็จะทำให้ถ้าเราโดนฝนเราก็จะทำให้เราไม่สบายนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูขอแนะนำใบงานแค่2หน้านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ